สวัสดีครับมาพบกับเอกสารพัดจุดๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาทำการตรวจเช็คนะครับ นี่ครับ ที่รีดผมที่หนีบผมนะครับเป็นของ lesasha นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ศูนย์สามสองศูนย์ นะครับ นะครับ ก็สามารถสวิงได้นะครับสายก็สวิงได้อย่างนี้นะครับ อาการก็คือ ไม่ทำงานนะครับ นะ ตัวนี้คือเพิ่งส่งมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ เพื่อนๆดูนะครับว่าอาการไม่ติดของ lesasha เกิดจากอะไรนะครับ ก็เบื้องต้นต้องแกะหรือดูข้างในนะครับ ต้องเช็คสายไฟก่อนนะครับว่า เป็นที่อะไรนะครับ ก็ต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะเพื่อนนะมันจะเป็น ตัวนี้มันจะเป็นตัวปิด หัวน็อตอยู่นะครับเพื่อนๆนะก็ใช้ไขควงจิ้มออกไปครับ นี่ครับ หมุนออกไปครับ เนี่ย ก็ที่ รีดผมนะครับทุกตัวนะก็จะ คล้ายๆกันนะเพื่อนนะ ตัวนี้ทิ่มไปเลยครับ เนี่ยก็จะมี กีบิกตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนกันที่ผมสาเหตุที่ผมไม่ เอาออกเพราะว่าเราดันตัวนี้ออกมันก็จะออกมาอย่างนี้นะเพื่อนนะ นะครับ ก็จะเจอ โครงสร้างข้างในเขานะครับ อันนี้คือสปริงนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เบื้องต้นผมก็จะ เช็คที่สายไฟเขาก่อนนะครับ นี่ใช้ ไขควงเบอร์เล็กนะ lesasha นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่อง ที่รีดผมนะครับนะครับ ก็เกรดก็อยู่ลำดับต้นๆเลยนะครับ ราคาก็ ที่ผมดูตาม ห้างหรือว่าตามร้านขายนะครับก็ค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ราคาแพงแต่ว่าคุณภาพพอก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้ครับเพื่อนครับแกะออกมาก็จะ ผมจะยังไม่รื้อข้างในนะครับ เกิดเป็นแค่สายอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนนะ บางคน มีแบบว่า อาการแบบว่าติดไม่ทำงานก็มีนะครับ แต่เราเดี๋ยวเราจะมาไล่ไป ทีละสเต็ปนะครับตอนนี้ผมจะวัดสายก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ทำงานก็ต้องเช็คที่สายก่อนนะครับว่า ไฟมันเข้าหรือเปล่านะครับ อ่าเบื้องต้นก็ เนี่ยสายไฟไม่ได้ขาดนะครับ สายไฟไม่ขาดทีนี้แล้วก็ ผมก็จะเข้าไป วัด แผ่นทำความร้อนนะครับเพราะตัวนี้มัน ไม่ใช่รุ่นที่ ปรับเร่งได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เห็นไหมครับว่าเขาจะ เป็นรุ่นที่แบบว่าเปิดเปิดแล้วก็ทำงานเลยนะครับอุณหภูมิก็ขึ้นเลย ฉะนั้นก็คงจะไม่มีแผงวงจรอะไรนะครับ ไม่มีแผงวงจรแบบว่าควบคุมอุณหภูมินะครับ ก็จะซ่อมง่ายหน่อยนะครับถ้าเกิดอาการลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนนะ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่ ใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ลอง อบอกรุ่นมานะครับ บางทีผม ได้เป็นรุ่นนั้นมาแล้วก็เกิดเป็นอาการเดียวกันอย่างเงี้ยเราก็จะได้ สามารถซ่อมได้นะครับ โอ้เหลือน็อตอีกตัวหนึ่ง ไม่แน่ใจว่า lesasha นี่เขาจะ ทำแผ่นความร้อนเป็นแบบอนุกรมหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางรุ่นก็จะ ทำเป็นแบบอนุกรมนะครับ นะ ก็จะมี แผ่นทำความร้อนนะครับแล้วก็เป็นแค่ สวิตช์เปิดปิดธรรมดานะครับเห็นไหมครับ เนี่ย สวิตช์เปิดปิดธรรมดา บางทีอาจจะเป็นที่ สวิตช์ก็ได้นะเพื่อนนะ อันนี้เราคือเป็นแค่ ข้อสันนิษฐานนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า ถึงเป็นบอร์ดก็จริงแต่ว่าแทบจะ ก็คือพูดง่ายๆคือไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆครับตัวนี้ไม่มีสีไม่มีอะไรนะครับก็จะมีแค่ตัว อาร์ ตัวเดียวตัว อาร์ ตัวนี้ก็คือ อ่าเป็นตัวแปลง กระแสไฟตัวนี้นะครับ กระแสไฟของ หลอด แอล อี ดี ตัวนี้ให้สว่างเฉยๆนะเพื่อนนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ควบคุมให้ร้อนอะไรเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็คงจะต้องมาดูที่แผ่นทำความร้อนอย่างเดียวนะครับว่าขาดหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็ฟังเสียงนะครับ นะครับ ทำความร้อนก็จะ วิ่งเข้ามาหากันอย่างนี้นะเพื่อนนะเวลาเราวัดถ้าเกิดมันขาดก็จะไม่วิ่งเข้ามาหากันแค่นั้นเองอันนี้ฮะเพื่อนเห็นไหมครับ ตัวเลขขึ้นก็แสดงว่าไม่ขาดนะเพื่อนนะ อันนี้คือแผ่นทำความร้อนอีกขดหนึ่งนะที่วิ่งมา รอบนี้นะครับ รอบตัวนี้ผมก็จะ วัด เดี๋ยววัดด้านนี้ก็ได้ ตัวนี้อันนี้ฮะ ก็จะมาเจอรอบนี้นะเพื่อนนะเห็นไหมครับ ก็ขึ้นเท่ากันนะครับประมาณ สี่ห้าร้อยประมาณนี้นะครับ อันนี้สวิตช์เปิดปิด สวิตช์เปิดปิดเดี๋ยวผมก็จะวัดที่สวิตช์เปิดปิดด้วยนะครับว่า เปิดปิดทำงานหรือเปล่านะครับ การซ่อม ที่รีดผมในลักษณะนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับเพื่อนนะบอกตรงเลยว่าง่ายนะครับถ้าเกิดใครมีนะครับ ถึงไม่ใช่lesashaก็คือ พื้นฐานก็จะคล้ายกันนะครับ นะครับ แต่สวิตช์เขาไม่ค่อย เนี่ยวัดบางทีวัดวัดก็ติดบางทีวัดก็ไม่ติดนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะล้างสวิตช์นิดหนึ่งนะครับเผื่อเป็นที่สวิตช์นะครับ เนี่ยเพื่อนนะ ล้างสวิตช์ล้างบอร์ดก็ ใช้ ทินเนอร์ธรรมดาก็ได้ถ้าเกิดเราไม่มีน้ำยาล้างนะเพื่อนนะครับ เนี่ย เพราะว่าแลติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ อ่า นี่ครับ ทีนี้ผมก็จะ ลองวัดว่า ปรับแล้วผ่านเลยหรือเปล่าอันนี้ปิดอยู่นะอันนี้เปิดนะครับ เปิด ไม่ติดซะงั้น ติดแล้วครับ ลองปิด โอเคปิดเปิดเทสอีกทีนึงนะครับ บางที มันอาจจะยังไม่แห้งก็ได้ครับ คิดว่าเป็นน่าจะเป็นที่สวิตช์นะครับ เปิดปิดหลายๆรอบนี้คือ ข้างในมันจะเป็นทองแดงนะเพื่อนนะเวลาทิ้งไว้นานๆมันจะเป็น คราบเขาเรียกว่าอะไรคราบที่มาจับนะครับเป็นเขียวๆแล้วนะ ที่มันอาจจะเป็นที่ตัวคราบไม่จุดสัมผัสไม่ได้นะครับ นี่เพื่อนน่าจะเป็นที่สวิตช์ครับสงสัยต้องเปลี่ยนสวิตช์นะครับ ไม่ติดเลยครับ หรือว่าผม ล้างไม่ดีนะเดี๋ยวผม เอาน้ำเข้าไปเยอะๆหน่อยครับ เพราะว่า ดูแล้วลูกปมลูกปืนมันก็ดังดีนะครับ เหมือนการสัมผัสก็น่าจะดีอะไรเงี้ย ลองดูสิ อีกรอบนะครับ ได้แล้วครับ มันต้องปิดและเปิดให้มันเสถียรนะเพื่อนนะไม่ใช่ติดครั้งเดียวแล้วเราจะผ่านเลยนะครับ ที่ลูกค้าเอาไปใช้แล้วมันจะ มันต้อง smooth นะครับ อันนี้ปิดอันนี้เปิด โอเค ปิด เปิด โอเคครับ ผ่านนะครับ เบื้องต้นก็ แก้ที่สวิตช์ผ่านนะครับ แล้วก็แผ่นทำความร้อนผ่านนะครับ นะครับ อ่าผมลองลืม ตัวนี้เขาน่าจะต่อเป็นอนุกรมไว้นะครับ นี่ครับ เขาน่าจะต่อเป็นอนุกรมไว้นะเพื่อนๆนะเพราะว่า ลายตัวนี้วิ่งเข้ามานะครับ ลายตัวนี้วิ่งเข้ากระแสไฟโดยตรงเลยเห็นไหมครับ ลายตัวนี้วิ่งเข้ากระแสไฟโดยตรง แล้วก็มาจ่ายให้หลอดไฟแล้วก็คร่อมมาที่ตัว R นะครับ พอเราเปิดสวิตช์ไฟวิ่งมา R R ก็จ่ายไฟไฟติดนะครับ ไฟติด แล้วก็ แผ่นทำความร้อนอีกเส้นหนึ่งวิ่งมาผ่านตรงจุดนี้ นะครับ ผ่านมาเพื่อเป็นสะพานไฟแค่นั้นเอง สองจุด ไม่ได้ต่ออนุกรมนะครับแต่ว่าต่อ ต่อเป็นเหมือนอีกด้านหนึ่ง เป็นตัวตัดกระแสไฟนะครับนะฮะอีกด้านหนึ่งเป็นตัวตัดกระแสไฟโอเคตัวนี้รุ่นนี้ไม่เป็นอนุกรมนะเพื่อนๆนะ ไล่แล้วครับทีนี้ก็ สวิตช์ผ่านแล้วนะครับเพื่อนก็จะมาเช็คตรงจุด นี้อีกจุดหนึ่งที่ที่เป็น สำคัญมากเลยนะครับเพราะไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ที่ สำหรับเป็นรุ่นหมุนๆเนี่ยผมบอกเพื่อนไว้ก่อนเลยนะ จะมีจะจะชอบมีปัญหานะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูกันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆครับ สาเหตุที่ไม่ติดอย่างหนึ่งเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าสปริงตัวเนี้ย มันจะชอบ พอเราเลื่อนไปเลื่อนมามันจะใหญ่กว่านะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่มันจะใหญ่กว่าปกตินะครับ เดิมทีตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะเล็กแค่นี้ครับ พอใช้ไปนานๆมันจะต้องติดอย่างนี้ถูกต้องไหมตอนนี้มันอ้าอย่างนี้ครับ นะครับ อ้าอย่างนี้เลยข้างในก็เหมือนกันครับมันจะต้องติดอย่างนี้ ตอนนี้ก็เริ่มอ้าแล้วครับทำไมถึงอ้าแล้วครับเพราะว่าเราบางทีเราเราโยกนะครับเพื่อนๆนะครับ เราโยกการใช้งานเนี่ยครับ โยกการใช้งานตัวนี้มันจะเป็นเหมือนสปริงนะครับ นี่ครับ ผมก็จะ บีบตัวนี้เข้าไปครับ แล้วก็กดตัวนี้เข้ามาครับให้มันแน่น ผมลองเสียบดูสิ นี่ฮะ แน่นแล้วครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟตรงจุดนี้นะว่าไฟผ่านหรือเปล่านะครับ เนี่ยผ่านหมดแล้วครับ นะครับ ผ่านหมดแล้วก็น่าจะโอเคแล้วครับเพื่อนๆ ตัวนี้น่าจะเบื้องต้นก็คือเป็นที่ สวิตช์กับ จุดสัมผัสตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบลองดูนะครับเพื่อนนะ เนี่ยเสียบโดยยังไม่ประกอบนะ แล้วก็เปิดสวิตช์ไว้นะครับ เพื่อนก็ดูที่ ไฟอย่างเดียวนะครับ เสียบแล้วครับนะฮะเห็นไหมครับ ทำงานแล้วครับ นะ ทำงานแล้วครับ โอเคครับ ทีนี้ผมก็จะ ถอดแล้วก็ จะประกอบครับ ก็ประกอบครับเพื่อนๆ เอาละ โอเคแล้วครับ อันนี้ก็เพื่อนๆครับ บางทีผมอาจจะ ข้ามไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่การประกอบแค่นั้นเองครับเพื่อน นะครับแต่จุดหลักๆก็คืออย่างที่บอกไปนะครับว่า โดยส่วนมากแล้วนะครับ ที่รีดผมนะครับ รุ่นที่ เป็นสายสวิงนะครับส่วนมากก็จะเสียแบบนี้เพื่อนๆนะ ดูหมุนลื่นแล้วโอเคอาจจะ อาจจะ ฝืดๆนิดนึงนะครับเพื่อนนะเพราะว่า ผมบีบสปริงเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนนะ ฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่า มันทำไมฝืดนะครับ ใช้ไปใช้มา การฝืดก็จะหายไปเองนะเพื่อนนะ นะครับ มันจะหัวมันจะเป็นนะฮะรูปห้าดาวแล้วก็ต้องเอาเข้าด้านนี้นะเพื่อนนะ แล้วปรับ ให้มันตรงนะครับ ไม่ตรงมันก็จะไม่เข้านะเพื่อนนะ เขาก็ค่อนข้างที่จะ ออกแบบมาโอเคนะครับ ถ้าเกิดเป็นงานจีนก็จะเสียบเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเข้าร่องของมันมันก็จะ สนิทนะครับเพื่อนนะ <coughs> ก็ไม่มีอะไรเพื่อนนะซ่อม ที่รีดผมรุ่นนี้นะครับ โดยส่วนมากแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นของ lesasha นะครับที่ผมเคยซ่อมมาแผ่นทำความร้อนนี่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าค่อนข้างที่จะ เสียยากนะครับเพราะว่า สินค้าเขาค่อนข้างที่จะ โอเคอยู่นะครับเพื่อนๆ มีเล็กมีใหญ่ไหมไม่มีนะครับ ฝั่งนี้หักนะครับเนี่ยไม่รู้ว่า หักได้ยังไงนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ แล้วทีนี้เราจะมา มาเทสกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เราก็ประกอบไปเลยไม่ได้เทสนะครับเนี่ย ลืมเปิดสวิตช์ เสียบแล้วนะครับ นะครับเพื่อนๆครับ ใช้งานได้ครับปกติ สายก็สวิงนะครับ นี่ครับ สำหรับ lesasha นะครับ รหัส ศูนย์สามสองศูนย์นะเพื่อนนะนะครับ อาการเสียยอดฮิตก็คือนี่ครับ มันจะมีแค่สองจุดนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับที่ผมเคยซ่อมมานะครับ สวิตช์แล้วก็ตัว ใส่สายไฟตรงนี้ครับที่จะทำให้สามารถสวิงได้เนี่ยโอ้ความร้อนเริ่มขึ้นนะครับ โอเคเพื่อนๆลองทำตามนะครับชอบกดถูกใจกด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องครับขอบคุณครับ